ไอ้ลำนี้ตึงไอ้ลำนู้นหย่อนไอ้ลำนี้ไปไอ้ลำนู้นหัวตรงไอ้ลำนี้หางไม่ตรงเนี่ยแหละครับ มันก็จะปล่อยยากเพราะฉะนั้น ก็ให้ทีมเรือ
ออก มาแล้
เอาละครับฟ้าฝนยังไม่ค่อยจะเป็นใจตอนนี้มองไปบนฟ้าลุงกินน้ำด้วยลุงกินน้ำขอเวลาประมาณไม่เกินไม่เกินห้านาทีเสร็จจับเรียบร้อยเสร็จจับเรียบร้อยมาดูที่ว่าเพชรนครเพชรนครสกุลพรนาวาล่องน้ำที่หนึ่งล่องน้ำที่หนึ่งดูที่ว่าใส่เสื้อสีแดงๆพายโดยทีมงานปุ้ยปุ้ยประดาทองปุ้ยประดาทองไปตามไปด้วยเทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนโดยพายโดยพายพายโดยพายโดยที่ช่างหรั่งสิงห์บางพระนอนส่วนเจ้าแม่เจ้าสามเจ้าลำน้ำโขงเจ้าลำน้ำโขงโดยพายเลยกำจัดสาวสวยลบที่ยาพายเลยประดูทองเอาไว้ผีพายคัดเกตคัดเบอร์มาอยู่ตรงนี้สี่ลำสุดท้ายดูที่ว่าใครจะคว้าแชมป์ไป
ว ใครจะขอใช้ไปจะพูดไม่ออกจะบอกว่าได้เอาละไว้มาดูชิว่าเที่ยวด้วยคู่ชิงชนะเอาแล้วครับล่องน้ำถึงทีมงานเพชรนครสกุลพรวันล่องน้ำที่สองเทพสิริชัยเทพสิริชัยสิงห์บานพนอนไปไว้ดูสิว่าล่องน้ำที่สามเรือดีในน้ำไปธรรมดาเจ้าลำน้ำโขงไปบนไปเบียร์ไปเสียไปสีไล่ขยี้ไล่ขยี้สาวสวยลำทีนะสาวสวยดูสิว่าดูสิว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้สี่ลำสี่ลำไปแล้วแซงมาดูสิว่าล่องน้ำสี่ไม่รู้ว่าไปโดนตัวในมามึงล่วงดีซะแล้วเกินเอาละโว้ยถ้าเป็นแบบนี้เสียสิริชัยเทพเทพไปไปจะแซงได้ไม่ได้ที่จะแซงตอนนี้คือเทพสามฤดู
เอาละครับพี่น้องครับสี่ลำครับ one two three บอกว่า one two three one two three ครับหนึ่งสองสามครับล่องน้ำแดงล่องน้ำที่หนึ่งล่องน้ำที่หนึ่งอยู่ฝั่งไทยแลนด์อยู่ฝั่งไทยแลนด์ครับคือในนามของเพชรนครเพชรนครสกุลพรนาวาเจอกับใครไม่เจอเจอกับเทพสิริชัยบอกว่าสิงห์บางพระนอนไวๆบอกว่าวันนี้ไวๆพังแรงจากนี้จะได้รับปลอดภัยมาเจอกับเจ้าลำน้ำโขงเจ้าลำน้ำโขงว่าเรือแถวย่านวันนี้มาเจอกันเรือดีมีกันมามาล่องน้ำที่สี่ล่องน้ำที่สี่สาวสวยลบตีลาลบตีลาไม่ยันไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้เรือจังหวัดจังหวัดนครพนมด้วยกันทั้งคู่ครับแล้วก็เป็นเรือเป็นเรือบอกว่าแนวหน้าที่พายแนวหน้าด้วยกันสี่ลำล่องน้ำที่หนึ่งล่องน้ำที่สองล่องน้ำที่สามล่องน้ำที่สองที่สามบอกว่าจะพายแรงจากนี้ที่นี่รอดปลอดภัยเอาแล้วเว้ยเฮโลจะพามาฉีกความมันฉีกความมันล่องน้ำที่สามล่องน้ำที่สี่บอกว่าเอาแล้วล่องน้ำที่สี่ยังพายแรงทางนี้อยู่ทางน้ำพายแรงทางนี้อยู่แล้วก็สาวสวยสาวสวยลมทีลาสาวสวยลมทีลาพายแรงทางนี้ที่รอดปลอดภัยมันล่องน้ำที่สองเอาแล้วเทสิริชัยกันกันก่อนได้จะลำหรือไม่ลำ
ดูสิว่าจะกอดได้แซงได้หรือไม่ได้ได้หรือไม่ได้เอาละไว้ลมแรงๆลมแรงๆลมพัดล่องลงไปลมพัดตามน้ำลงไปถือว่าถือว่าฝีพายฝีพายได้โอกาสพายกันเต็มที่บีกันเต็มร้อยบีกันเต็มร้อยไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยว่าว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายไม่มีไม่มีแก้หน้าแก้ตากันแล้ว ไปแก้กันใหม่ในวันพรุ่งนี้คือห้าสิบห้าฝีพายเจ้านี้ไล่บีกันมาไล่บีกันมาล่องน้ำที่หนึ่งล่องน้ำที่หนึ่งว่ายังไงในน้ำในน้ำเพชรนครเพชรนครสกุลผานาวาสกุลผานาวาไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเมื่อในเมื่อเทพสิริชัยเทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนล่องน้ำที่สองก็ไล่เบียดไล่เบียดแล้ว
โอ้ แล้วประมาณ ประมาณบอกว่าสองร้อยเมตรสุดท้ายพี่น้องครับมาดูร่องน้ำที่ร่องน้ำที่หนึ่งร่องน้ำที่หนึ่งกับร่องน้ำที่สามเอาด้วยต่างคนต่างไปต่างคนต่างซัดมาร่องน้ำที่หนึ่งภายแรงทางนี้จะได้รอดปลอดภัยเมื่อร่องน้ำที่สองบอกว่าแล้วร่องน้ำที่สองว่ายังไงร่องน้ำที่สองว่าเทพสิริชัยเทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนภายโดยช่างหลังเอาแล้วเว้ยเจอใครไม่เจอเจอประจันประจันสาวสวยเจอประจันสาวสวยร่องน้ำที่สามร่องน้ำที่สามก็เรือดีมีคำว่ามาดูมาดูบอกว่าเอาแล้วมาดูร่องน้ำที่สี่จะภายแรงจากที่มาต่างคนต่างซัดกันมาต่างคนต่างซัดกันมาร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สองเจอร่องน้ำที่สามเอาแล้วร่องน้ำที่สองเจอร่องน้ำที่สี่ร่องน้ำที่สองบอกว่ามาดูว่าร่องน้ำที่สองบอกว่าบอกว่าสิริชัยสิริชัยจะแซงสิริจะแซง
สิริชัย สิริชัย
จะแซง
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 สิริชัย
จะแซงโอ้ย
ใช่
ซิโลลาบ
เอา
ซิโลลาบครั้บ
เอ ย
พี่น้องที่รักทั้งหลายมันไหมครับสนุกไหมครับถ้ามันขอเสียงตบมือให้นายกหน่อยครับ
โอ้ย <laughs> โอ้ขนาดนายกยังปรบมือให้กำลังใจด้วยนะครับ สุดยอดสุดยอด สุดยอดครับเจ้าลำน้ำโขงถึงจะเข้า สุดท้ายเพื่อนนั้นก็สุดยอดครับ ครับพี่น้องแฟนแม่ยานางที่เคารพ เรือชิงถ้วย พระราชทาน ประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ในประเภท สี่สิบ ฝีพายเรือโอเพ่น ร่องน้ำที่หนึ่งเรือเพชรนครสกุลพรนาวา ร่องน้ำที่สองเรือเทพสิริชัยสิงห์บางพระนอนไวไว ร่องน้ำที่สามเรือเจ้าลำน้ำโขง ร่องน้ำที่สี่ เรือสาวสวย รมธีรา เดี๋ยวนะครับท่านชิดชัย ท่านชิดชัยท่านกำลังเซ็นกำกับอยู่นะครับในผลการตัดสิน
ครับผลอย่างเป็นทางการ ผลอย่างเป็นทางการครับพี่น้องครับผลออกมาแล้วครับ เรือสี่สิบที่พายที่ได้แชมป์ด้วยพระราชทานได้แก่เรือ
เรือ
เรือ เทพศิริชัยสิงห์บางพระนอนไวๆครับพี่น้อง และเรืออันดับสองได้แก่เรือนะครับสาวสวย รมย์ธีราได้ที่สองครับพี่น้อง เรือได้ที่สามได้แก่เรือเพชรนครสกุลพรนาวาครับพี่น้อง เรือได้ที่สี่ได้แก่เรือบ้านเราครับเรือวัดมหาธาตุนะครับเรือเจ้าลำน้ำโขงครับพี่น้อง